เข้ามาที่ประตูห้านะคะ มาแล้วก็จะมาเช็คอินตรงตัว เค นะคะ เพราะว่าเราจะไปสิงคโปร์ แต่ว่าเพื่อนเรา <laughs> ยังมาไม่ถึง สถานการณ์ตอนนี้ก็น่าจะค่อนข้างปกติแล้ว เพราะแบบว่าคนเต็มไปหมดเลย นั่นแหละค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะมาแบบเช็คอินเปิดให้แล้ว เดี๋ยวเราขอตัวไปเช็คอินก่อนนะคะ เช้าวันที่ ยี่สิบสอง พร้อมบินมากค่ะ
ใช่ถ่ายแล้ว
Yes you can ไม่เป็นไร แต่ว่าทีนี้ตรงเมอร์ไลออนน่ะ อยากได้รูปสวยๆอะถ่ายให้หน่อย ค่าตั้งค่าในนี้ไม่ได้ โหแจ้อย่าทำอย่างนี้ดิ
ไอโฟนเลยครับพี่
Hey guys, so we gonna make tour room. So วันนี้เราถึงห้องพักแล้วนะคะ ซึ่งเหนื่อยมากทุกคนที่สนามบินอ่ะ มันค่อนข้างวุ่นวาย คนติดต่อมาค่อนข้างเยอะเลย น่าจะไม่ได้ถ่ายเลยอ่ะ เราได้ชั้นที่หกนะ ห้องถือว่าไม่เล็กนะคะ ไปดูห้องน้ำก่อนอันดับแรกสิ่งที่เราจะ โอเค ก็ค่อนข้างเล็กอะแต่ก็ได้อยู่ ก็ค่อนข้างเล็กอะแต่ก็ได้อยู่ แล้วก็มีโทรทัศน์หนึ่ง ก็ไม่ไม่เล็กนะคะสำหรับราคานี้ค่ะทุกคน ก็เหนื่อย แต่ว่าก็เย้ถึงที่นอนแล้ว เดี๋ยวเราจะไปไหนกันต่อ เดี๋ยวเราจะมาบอกนะคะ นี่ก็คือห้องแรมที่เราจองมาก็คือ Boss Hotel เออ Hotel Boss นั่นเองนะคะ ร้อนมากทุกคน ร้อนแบบสับๆ ร้อนแบบเวอร์ๆ โอเค see you.